ปลานิ่นไงพี่น้อง
ปั๊มเสียสีน้ำเงินนั่นปั๊มไปเบิ่งมันมีเสียด้วยนะ
เบิ้งพี่น้องปลานิ่นไงครับผม
เพิ่นไปยิงหัว
เป็นเลยครับแหแพ้โอ้ได้อยู่ครับปลานิ่นไงครับผม ครับปลานิ่นไงแบบนี้นะครับปลากินโอ้ส่งดินครับผมปลายังครับผม สงสัยจะเป็นปลาพวกปลาใหญ่โอ้ปลานิ่นพี่น้องตัวใหญ่เอาได้อยู่พี่น้องตัวหนึ่ง เอาโอ้แค่นี้ครับ2ตัว3ตัวเลยเสียสีเขียว ครับปลานิ่นใหญ่ครับผม เอาครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องเซียนแหเซียนสะดุ้งครับผมที่กำลังรับชมนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็เป็นการลงแหจับปลาครับผมบ้านหนองแวงโอ่งครับผมอำเภอ ตำบลเมืองอำเภอบ้านไผ่ครับผมจังหวัดขอนแก่นครับผม ครับบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้มา กันแน่นหนาครับผมมากันแน่นหนาขนาดเลยครับ ครับบ่ว่าแหแพแหฟัง ครับแต่ว่าโซนสะดุ้งนี่จะมีหน่อยครับผมโซนสะดุ้งก็ประมาณ10แล้วครับผม10กว่าอยู่จักหน่อยเพราะว่าอยู่ฝั่งตะวันตกครับผม ฝั่งตะวันตก นี่ครับแต่ว่าเซียน ทั้งหลายนี่คือลงประจำตำแหน่งแล้วครับผม ครับลงประจำตำแหน่งหลายแล้ว ครับก็รอเวลาอย่างเดียวครับผม ครับ
มาจะมาขึ้นนี่ว่ามันแล้วมาแจ้งข่าว
คุณแล้วครับผม
ลูกใต้จะลั่นล่างน้ำพี่น้องเนาะ
โซนสะดุ้งครับผม โซนสะดุ้งอยู่ไกลๆแล้วครับผม
ผิดกันกับเมียพนาพยาเนียนว่า
นี่จะเป็น
ผมก็รู้แต่ว่าผิดกับเมีย
คือจะเป็นบ่าวเจ๊กแล้วครับผมอีสานบ้านนาสวนครับผม
ออกจากบ้านได้3 ทุ่มว่าสิมาหาพ่อให้เสียเซเว่นคนนะว่า
ครับ เพิ่นอยู่ในหนองยกสะดุ้ง
เอาบัตรปัง
สะดุ้งโต๊ะครับผมยกสะดุ้งโต๊ะ
พ่อบัตรปัง บัตรที่นี่โทรมาหาพ่อ
ครับก็อยู่
วายออกมาจะมาขึ้นนี่ถึงจะ 3 ทุ่มนะ
ไกลครับผมคนละทิศคนละทางเลยเดี๋ยว
พ่อใหญ่เซเว่นพาไป
รอชมแห
กินเหล้าอยู่ไสกูแล้วพี่น้องเนาะ
แพ จากบางจากข้าวครับผมก็จะยับย้ายไปทางโซนสะดุ้งครับผม
มาหอดว่าลูกชายเจ้าว่าได้ขอบ้านอยู่ภรรยาโทรมาตามพี่น้องเนาะ หัวหน้าบอมเบ้ดิ หัวหน้าบอมเบ้ทีมงานมาหาเด้ออยู่มุมไหนประกาศยกมือให้ในโลก หัวหน้าบอมเบ้แหม คุณจะอยู่ตะวันตกตะโลกกันบ่ อยู่มุมไหนเถอะเด้อ หัวหน้าบอมเบ้แหมทีมงานมาหา อยู่มุมไหนเพิ่นเอาแหมาให้นี่เจ้ามีแหวันนี้ติ ฮะบอมเบ้นครเสียวไม่รู้อยู่ทางไหนบอมเบ้นครเสียวมาเอาหมูนั่นนี่หรือส่งซิกให้แน่หมูมาหาหมูว่า บ่เห็นกันนี่เสียพากระเจียมมาแล้วที่ลงแหแต่ว่าบ่มีอุปกรณ์มานำบอมเบ้นครเสียวเด้อราคาเป็นไปได้ ยกมือขึ้นให้เพิ่นรู้จักแน่ว่าอยู่จุดใดมุมใดพี่น้องเนาะ ก็เลี้ยงคนตึกแหพี่น้องเนาะ มีแต่คนมีระดับเด้อพี่น้องเนาะมีแต่คนมี
เอาจวดแล้วพี่น้องจวดโอ้ยจวดแล้วพี่น้องโอ้ยภาพบรรยากาศที่สวยงามกับพี่น้องเอาจวด ครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไพศาลครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
จะเป็นภาพสวยงามพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮากำลังถ่ายทำข่าวพี่น้องเนาะ
ครับมาเบิ้งครับ อันดับแรกก็
ที่พ่อดาวเว้าใส่ไม้นี่
จะไปเบิ้งสะดุ้งครับพี่น้องเบิ้งสะดุ้ง
วิดีโอผมก็ได้พี่น้องเนาะ
โอ้
ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกเฮาพี่น้องเนาะที่ให้ความร่วมมือ นะครับ ที่บ่วานก่อนพี่น้องเนาะ ถึงที่น้อยที่หลายนะครับ
เป็นไงครับสะดุ้งโดดปะ
ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกเฮาพี่น้องเนาะ
โอ้ได้อยู่ครับสะดุ้งครับผม
ที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณนะครับผู้สมาชิกที่บ่โห่บ่ห้องพี่น้องเนาะ
ซูมมึงจังน้อยพี่น้อง ครับ ซูมมึงจังน้อย
เรียกว่าสิ3:30พี่น้อง
เบิ่งแหฟังใกล้ๆพี่น้องนี่แหฟังใกล้ๆครับผม
คนมันหลายพี่น้องเนาะมันเอาว่าอยู่ก็คือว่าขั้นแหนก็นี่กับ
ครับ เป็นไงครับแหฟังครับผม
ส่วนแบ่งก็คือพอดาวว่าฟังกันละ
คือบ่
งัวตัวใหญ่เออปลาคอกินมันหมดแล้วเนี่ยโอ้มันตาเปียกก็ปลาคอกินได้เลยตัวเนี่ย
ของกัน
เอาพี่น้องเสียสีฟ้าเนี่ยพี่น้องขึ้นมาแล้ว3 ที่ตัว
โอ้ปลานิ่นไงพี่น้อง
ปั๊มเสียสีน้ำเงินนั่นปั๊มไปเบิ่งว่ามันมีเสียด้วยนะ
เบิ่งพี่น้องปลานิ่นไงครับผม
เพิ่นนี่หมวกเพิ่นเสียสีน้ำเงิน
โอ้นี่พี่น้อง
ที่ฟ้ากันไปห้องอีสานเพราะว่าเย็ดเลย
นี่ครับ ตัวนี้กับตัวใหญ่ครับผม
ออกไปเลยแต่เบิ่งผู้ใดบ่มีเลยถ่ายรูปไว้
ครับ ฟังนั่นก็ได้ครับผมเบิ่งตัวปลานิ่นพี่น้อง
นะครับเฮ็ดมาได้แหนะเพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดตามกติกา
เบิ่งตัวปลานิ่น ครับผม โลกัวครับรุ่นนี้ครับผมปลานิ่นรุ่นนี้โลกัวครับ
โอ้ยเราจะเอ๋พอวางไว้นะบัดนี้
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ครับตัวนี้ก็ที่ประมาณ
ผู้ใดเฮ็ดเงิน ได้พี่น้องเนาะเงินว่าสิมาซื้อบัตรเงินเฮีย400โอ้ยพี่น้องเนาะถ้ามีคนใจบุญพี่น้องเนาะมีคนมีครับ
7-8 ขีดพี่น้องตัวนี้ครับ
เอาพี่น้องเด้อนะครับผู้ใด บ่มีสัญลักษณ์จะฟ้าลงไปได้พี่น้องเนาะแล้วหาเพิ่นไปยึดไปจับมาพอดาวก็ ขอเพิ่นเมื่อพี่น้องเนาะ เป็นแม่ที่เหลือได้พ่อที่เหลือปลาน่ะ
นี่ครับแหแพ
มันคือมาเพียงพอ
เป็นไงครับแหแพโอ้ได้อยู่ครับปลานิ่นใหญ่ครับผม
พี่น้องคนฟังหลายให้ปัน
ครับปลานิ่นใหญ่เสียสีฟ้านี่พี่น้องครับปลานิ่นใหญ่ครับผมแหแพ
ติดเพื่อติดกันคนฟังกันบัตรเปิดเป็นที่หลักพี่น้องบัตรเปิดมันใกล้คนหลาย
นี่ครับ แพนี่ครับเสือสี
นะครับ
น้ำเงินครับผมสีกรมท่ากับปลานิ่นใหญ่พี่น้องพูน
ฝ้าร้อยแหกับว่าแตกตัวเนี่ย
ครับ ใส่หมวกอีโมงพอละ
ลูกหลานเปิดเพลงให้พอฟัง
ครับก็ ผู้หมานก็ได้ครับได้เรื่อยๆครับผม เพราะว่า ตัวนี้ตัวน้อยครับผม นี่ครับ ก็เป็นแพเสือสีส้มครับผมครับหมวกทหารนี่แหละครับเบิ่งว่าจะหมานบ่ครับผม บ่ได้พี่น้อง ครับแค่นี้มีสองท่านนะครับเพิ่นก็ได้ปลานิ่นครับได้ปลดปลานิ่นอยู่ครับผม สองท่านนี้ ครับเพราะว่าพระเอกมันเป็นพระเอกเป็นปลานิ่นครับผมก็ รอเบิ่งครับเพราะว่า ปลาอย่างอื่นคือสิบ่มีครับผมอาจจะมีหน่อยนะครับ ปลาตะเพียนก็มีอยู่ครับปลาตะเพียน ถ้าเกิดว่ามีปลาจีนนี่มันจะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะครับปลาจีนโอ้ส่งดินครับผมปลายังครับผม สงสัยจะเป็นปลาพวกปลาใหญ่โอ้ปลานิ่นพี่น้องตัวใหญ่โอ้รุ่น พี่น้องรุ่นโลขึ้นเลยครับปลานิ่นตัวนี้ครับผม นี่แหละครับอยากให้มีปลาจีนนะครับผมเพราะว่าปลาจีนนี่มันเป็นปลากระโดดพี่น้องเป็นปลากระโดด เป็นปลากระโดดแล้วก็มันจะทำให้การลงแหจับปลานี่มีสีสันครับผมมีสีสันถึงแม้ว่าการเอาไปขายครับปลาจีนนี่ไปขายยาก ขายบ่ได้ขายบ่ดีหรอกแต่ว่าก็มันจะเป็นการสร้างสีสันให้กับการจับปลาครับผม ได้ครับ ตัวหนึ่งครับผม รุ่นแหกับไก่ครับผมแพ้ไก่นี่ละเสียสีส้มนี่ละทรงสีได้อยู่พี่น้อง ทรงสีได้อยู่ครับ โอ้ทางคุณคือได้เฮแล้วแค่สองนี่ก็ได้ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับผม พี่น้องก็ฝากไว้ครับผมถ้าเกิดว่ามีเสียงเพลงขึ้นมาเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอาจจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์ครับผม ทาง YouTube นะครับเนาะเป็นเพลงลิขสิทธิ์ บ่าวไพศาลก็สิเปิด เพลงแทรกซ้อนไปอีกครับผม โอ้ตัวนี้ครับ ครับ การไลฟ์สดอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนาะก็รอชมติดตามทางบ่าวไพศาลบ้านสวนครับผม ทางบ่าวไพศาลบ้านสวน ครับบางท่านก็พึ่งมากครับผมนี่ครับ พึ่งมากก็มีพี่น้องก็คือสีอยู่ไกลทางไกลแล้วครับผมนี่ครับ สองท่านครับผมนี่พึ่งมากก็มี คือที่อยู่ทางไกลแล้วครับ เอาลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆผู้ใดจะมันครับ ครับแค่นี้ก็ตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งสองตัวครับผมสองตัวว่า ครับก็ได้อยู่ครับผมได้อยู่แต่ว่าก็อาจจะบ่เยอะแยะเพราะว่ามื้อนี้พี่น้องมาหลายครับผม ก็ลุ้นกัน เพราะว่าต้อง เป็นอยังเพิ่นว่านะครับเนาะปลานิ่นนี่บ้านปลานิ่นต้องใช้เวลาครับผมบ้านมีแหสองผืนสามผืนนี่ บ้านลงไปให้มันเข้าเผาพุ่นละ ปลาตะเพียนน้อยปลานิ่นน้อยเอ้าตัวใหญ่อยู่ปลานิ่น เดี๋ยวตัวนึงพี่น้อง <laughs> ครับเดี๋ยวตัวนึง ครับนี่ตัวนี้ตัวน้อยครับปลาครับ ตัวนี้ตัวน้อย โอ้พี่น้องเบิ่งตัวนี้พี่น้อง โอ้รุ่นไซโลพี่น้องปลานิล ครับเสียสีเขียวนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เสียสีเขียวครับผมไซโลเลย โอ้แพ้ทั้งหลังได้ ตัวน้อยครับผมแพ้ทั้งหลังตัวน้อย เอา บู๊ยพี่น้องเหียฟังนี่พี่น้องมุดลงไปพี่น้อง นี่มุดเอายังได้พี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องนี่ เสียแดงครับเสียแดงครับเสียนี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ละ แมนครับได้ยินเพิ่นวางเสร็จละว่านมักพร้อมพู้นแล้ว ว่านมักพร้อม จักน้อยนี่ปลานิ่นกับสิเหย้าเพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้ปานใดดอก ครับเฮาตะได้ตัวนึง แมนคุณ ที่แรกๆนี่มันบ่ทันได้เหย้ามันยังเรียนได้ สบายมีอยู่บ่ครับ โอ้ ครับแค่นี้เลยตัวนึงครับผม เดี๋ยวตัวนึง นี่ รุ่นเป็นโลอยู่นี่แปโลอยู่นี่เนาะ ปลานิ่นเนาะ เสียแดงนี่ไปแล้วครับ ปลานิ่นนี่ครับมันก็ต้องใส่เวลาครับผม ว่านังสี่ห้าซื้อกับบ่ถือได้พี่น้อง คันว่าปลาต่ำนี่คือต้องเอามดเอาครับพี่น้องกันเก่งอีหลีมดเอาได้ นี่เบิ่งไงนี่นะครับมดปอดๆอยู่เบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ นี่ได้ปลาก็เป็นของแล้ว ขึ้นมาแล้วครับมดปอดๆเบิ่งดูพี่น้อง สิได้ปลาบ่ มุดสองเทียสามเทีย มันของมันเอาปลาท่านละพี่น้องถ้าเบิ่งเอา เอาได้อยู่พี่น้องตัวหนึง โอ้ตัวหนึ่งครับ เอาสมหมดอยู่ดอกตัวงามอยู่ โอ้ยแพ้นี่ไหม โอ้ย นี่ครับ บังจังหน่อยสองตัวเลยเมื่อกี้ หันหลังใส่พอดี เอาโอ้แพ้นี่ครับสองตัวสามตัวเลยเสียสีเขียว ครับอยู่ซ้ายมือผมอยู่แล้ว โอ้สามตัวพี่น้องไอเสือสีเขียวเมื่อกี้ เอามารุ่นเสือสีแดงพี่น้องเสือสีแดง เอาบ่ได้ครับเสือสีแดงเอา เสือสีเขียวนี่ครับหมวกอีโมงครับ เทคนิคการห้าวครับผม ยกจังน้อยบิดยกจังน้อยบิดครับผมเบิ้ง เราเฮ็ดดี เบิ้งครับที่มีป่าบ่ มีป่าบ่ครับ โอ้ขันส่งกลางๆสิมันสิได้อยุติ โอ้ยไม่
สองตัวไหม สองตัวตัวละร้อย ตัวละร้อยเอาละ
โอ้บ่ได้พี่น้อง เอาผู้ใดสิมันกันพี่น้อง ผู้ใดมันกะผู้ใดมีแห้งหลายครับผมสำเฮียฟังก็ได้โดดเอาโดดเอา ฮะ ทางใดล่ะคือว่าขาด ครับบ่รู้ว่าสิได้เห็นปลาซุ่มปลาใหญ่บ่ครับผมได้ยินว่ามี เอานี่ครับนี่ก็เป็นสะดุ้งครับพี่น้อง สะดุ้งทางนี้ก็
บังคับมาลง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ แปะ20พุ่นละพี่น้องแปะ20อยู่
พี่น้องเนาะ
ครับปลานิ่นใหญ่ครับผม จวดปลานิ่นใหญ่ ครับ สะดุ้งก็ได้อยู่พี่น้องนี่ ครับเอานี่ ได้ปลา3ตัวครับ แหแพร่ทั้งหลังครับสะดุ้งนี่ครับ
เอาปากกามาเขียนชื่อเพิ่นได้เพิ่นมาแจ้งความเร็วทางป่าเอารางวัลเลยเนี่ย เอา
ปลาคือสิบ่คู่กันเนาะพี่น้องมื้อนี้
ปากกามา ดินสอมาเขียนไว้
<laughs> เอาสู้ไปพี่น้อง
ภาษามาจาก
สู้ไปสู้ไป
บ้านกูท่องพี่น้องเนาะมาทางปนินตัวละ2 กิโล
ลอยมาวันหนาสะดุ้งเอายกแม่ครับสะดุ้งอ่ะ <laughs> ไล่ปลาแล้วยกสะดุ้งยก เขามีเขาวะ เอาสะดุ้งไหนสิเขา
ภาษามาจากมาแบ่งเปอร์เซ็นต์มาให้รางวัลนะพี่น้องเนาะ
เอา ก็ เริ่มเจลอยล้อแล้วพี่น้อง <laughs> กับปลากะ คือสิบ่ท่านนี่คึกคักนะครับผมคือสิบ่ท่านนี่เห็นหลายหรอกผม ก็จังใดแล้วก็สิฝากพี่น้องไว้ครับผมถึงแม้ว่าปลาบ่ได้หลายครับผมบ่เห็นหลาย ครับ ก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไพศาลครับผมการ ลงแหจับปลาครับผมการวิถีชีวิตการหาอยู่หากินพี่น้องครับถึงแม้ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็ เป็นการ วิถีชีวิตเนาะหาอยู่หากินครับผม ครับสำหรับวันนี้บ่าวไพศาลก็สิยุติการไลฟ์สดครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจครับผม ที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีครับ พี่น้องเขาสะดุ้งแล้ว ซื้อทั้งแหทั้งสะดุ้งอะไรบ่ต้องขาย แต่ว่าสิยกไหวบ่ล่ะ <laughs> นี่พอเราสิขายแหไปซื้อสะดุ้ง <laughs> ขายแหไปซื้อสะดุ้ง เห็นสะดุ้งเขาอันปลาเขาสะดุ้งครับขายแหไปซื้อสะดุ้ง เอาจบแบบเท่ๆครับจบแบบเท่ๆ จบแบบเท่ๆหรือจบแบบเศร้าๆ โอ้นี่เนี่ยตัวปลา สะดุ้งพุ่นครับ โอ้ใส่ละเฮียแพ้นี่ขึ้นไปใส่ละคน เราได้ดีเลยเอาไปทางไหนคือเห็นแต่แพ้ นี่สิเมียนหมด
ตัวละ10 บาทกับใครถึงได้ตัวละ100 เดี๋ยวมาไม่ได้ประธานเนี่ยมากัน พี่น้องเนาะ ปลาบึกตัวนี้
ปลานิลครับผม
พ่อใหญ่ลุงนะครับลุงบ้านแบกจักโล เอาเลขาเขียนจดยังซื้อยังอยู่ไว้เจ้าเขียนมาเลยจักโลเขียนมาเลยโลนึงขีดพอลุงบ้านแบก
เอามาลุ้นครับผมเสียแดงสองแดงนะครับผม
ตัวนี้
ครับจะมานบ่
ไม่ได้ใช้ลูกแจ้งเลขาเพิ่นแจ้งเห็นยิกเพิ่น นวลจันทร์ เดี๋ยวพ่อเปิดให้ เอาพี่น้องเนาะปลาบึกโลละ70 บาทพี่น้องเนาะ5 โล 7เอาไว้ดีเดี๋ยวพ่อจัดการให้ สักบาทตัวนี้ ขายเท่าไหร่
ปลานิลน้อยครับ นิลน้อย
เดี๋ยวเขาจะกลับมาเอา เขาจะหาซื้อ
บ่ได้
โล 150 ก็ขายกิโล
ครับปลาเจ๊ก
ตัวนี้โล
ปลานิลน้อย
ขาย130 บาท ปลาคอพี่น้องนะของโกการ เอาขึ้นมานี่บ่
นี่ครับ เพิ่นขายแล้วครับเป็นปลานิลปลาตอง กับปลากระเนียงไงดีครับ
เดินทางกลับพี่น้องเนาะผู้บ่ได้ก็คือกลับบ้านไป
แล้วพี่น้องก็ ครับย่างเบิ้งตลาดพี่น้องตลาดปลา
บอกเพื่อนกำลังถามมาพี่น้องเนาะ โอ้กำลังขึ้นพี่น้องเนาะในบ้านกำลังออกมาพี่น้องเนาะ กำลังออกมาซื้อ
เราไม่ได้น้ำเต็มครับเราไม่ได้น้ำเต็มนี่แหละ
โอ้ขีดหนึ่งจ้า
น้ำเลยครับน้ำเพียงว่าหัวเรา
จ้า100จ้า
ต้องมองหัวไปแล้ว
ใหญ่กับพวกเขา
แถมให้แน่จ้ะ นั่นล่ะแซ่บ
แถม
เจ้าเดียวกัน
หัวไปแล้ว
ปากแดงใจวาย
น้ำท่วมหัวไปแล้วแล้วมอง
นี่ครับตลาดปลากำลังคึกคักครับผมผู้บ่ได้หากะสิได้ปลาหลายก็ผู้หาอยู่ดอก
โอ้มันได้ขอวัดกล้องซะหน่อยโอ้ยขายปลาได้ขอวัดกล้องหาได้
ครับผู้หมานนี่ละผู้อยู่ฟังนี่หมานก็มูครับ ผู้อยู่ฟังนี่หมานก็มูครับ ผู้มาซื้อหมานกว่า
ผมมันหาตะวันเนี่ยถูก
เอ้ยตัวใหญ่ครับปลานิล
ตัวนี้นะ
ตัวจะบาทครับตัวใหญ่ โอ้90 บาทโอ้ เอาหมานครับหมาน
ไปแม่แวว
ยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่โอ้ตัวใหญ่ก็ยังเหลืออยู่ตัวนี้ โอ้แม่ค้าขายได้เท่าไหร่แล้วครับแม่ค้านี่
ได้ทุนแล้วล่ะค่ะ
โอ้ได้ทุนแล้วเนาะ500
น้ำมันมาตั้งเงินพุ่นน่ะ
โอ้จังยื่นอัน ไอ้เจ้าเดียวสิครับนี่
จ้าแม่นเจ้าเดียว
โอ้เจ้าเดียวโอ้ได้ทุนขึ้นแล้วครับอันนี้กำไรค่าน้ำมันค่าน้ำมันนี่กำไร
จ้าค่าน้ำมัน
เดี๋ยวก็ได้กำไรครับ โอ้ มื้อนี้ก็กองเชียร์มาหลายครับแต่ว่าก็บ่คึกคักเพราะว่าปลาบ่ห่าวพี่น้องปลาบ่ห่าว
อบต.ร่วนแชมป์หลุดบ่ แชมป์หลุด
โอ้มีปลาบึกอยู่ โอ้ผู้ใดได้ครับเซียนทางไหนนี่
บ้านแบกจ้า
บ้านแบกโอ้เซียนบ้านแบก
มันบางคำเปีย
ครับบ้านคำเปียใช่ล่ะโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใดได้นี่เซียนต้นบ่
อันนี้เซียนต้นได้สองตัว
อันนี้ผู้ใดได้
แม่จ้อย
โอ้
ภาษา
ครับเซียนชัยคือเก่าโอ้
อันนี้เซียนแสง
ได้ทุนไปนี่
ไอ้ไส้ได้ทุนแล้ว
โอ้
ไส้ได้700แล้ว
ปลานิ่นตัวใหญ่เนาะปลานิ่นเนาะ
ตามธรรมดา
ปุ่งปิ้ง
ปลานี่ผู้รออยู่ไม่ฮอดบ้านแล้ว
แต่ว่าของภาษาท่านได้
ป้อนซ่อนตัวปลานิ่น แต่ว่า พี่น้องมาหลาย หลายคักอยู่
หลายคักเลย
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆไม่ได้กินกันย้อนฉีดเลย ฮะ5 โล 6 ขีดนะครับปลายี่สกพี่น้องเนาะ มันเปลี่ยนน้ำเบาแพ้มามันได้ตื่นดิ รางวัลจัดหาโมงจึงนะพี่น้อง
เอาครับกะรุ่นอีกจักวันจะเข้าพี่น้องก็จะได้พาพี่น้องกลับละผม <laughs> ครับมื้อนี้ก็ผู้หมานก็จังสีหมานพี่น้องเอ้ยครับ ผู้หมานก็ได้ทุนขึ้นครับผม ครับก็ได้กำไรก็มีแล้วครับผม ครับผู้เพิ่นขายผู้เพิ่นหมานเพิ่นได้ค่าลงแล้วครับ500ครับแหแพ้ครับผม ครับแหฟังกับผู้ลงทุนก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมปลานิ่นครับได้2ตัว3ตัวก็คุ้มค่าแล้วครับผม ครับก็ต่างมาเล่นน้ำพี่น้องต่างมาเล่นน้ำ เพราะว่าอากาศร้อนทั้งสี่กันนะครับเฮาได้หาอยู่หากินมันก็ สบายพี่น้องหาอยู่หากินครับมีความสุขครับผมผู้มักหาครับ ผู้มักหาก็จะมีความสุขครับผม ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องนึงครับผม ครับ ว่าถ้าได้ยินข่าว ลงแหลงป่าทั้งไหนครับผม ครับได้บ่ได้ก็อีกเรื่องนึง ก็สิจมเนี่ยแหละครับผม <laughs> ผู้ละคน ขอเมียมาเมียบ้านก็สิจมเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าก็โอ้ยังครับผม หนองนาเกียมือใหม่เก่าแหละครับผม
มาขายได้ครับเด้อพอดาวว่าม้วนเด้อเอาเรื่องไปแล้วครับ